โลกผู้หญิง กูโลกเบอร์ใดกูโลกเบอร์ใดและตีมึงโลกเมการันลูกชิ้นเลยแต่เดียวอะ กูโลกได้แล้วเลยเดียว มึงโลกเมกาเลยแต่เดียวร้านลูกชิ้นกูจำได้ที่ไปก็เขียนว่าสามลูกยี่สิบ อัน ถึงบอกเมกาวะต้นไก่ปลื้มสามลูกยี่สิบ แต่มึงมึงตามเมกาเลยเดี๋ยวมึงตามเมกาบ่ได้ กูไปโลกไรตีแล้วกูไปตามไรเมกาตีแล้วไอ้กูเอ็นแย่กูเล่งแล้ว ปกติลูกจีนมันจ้ามลูกยี่สิบแต่มึงตามเมกาว่าลูกจีนลูกเต่าใด ก็กูตามแล้วกูตรงใจเหรอ มึงไปเจอลูกจีนจ้ามลูกยี่สิบไหนมึงได้มาอกอกลูกยี่สิบแบบกูตามดิ เอาอันนู้นกูเราบอกกูเจ้าของร้านลูกชิ้นเลยเปรต เหี้ยแม่มาว่ากูไปแล้วก็มาลาวไอ้เวนนี่ เอาวันลาว เอาแล้วกูมาใจรู้ว่ามึงไปยืนแรงกับเช้าวันอยู่แล้ววันมาลูกค้ากู บาโบไอ้ดูดุยดี <laughs> ยังมีหน้ามาหัวเราอีกพี่หนูนุ้ย หนูท้องสี่เดือนแล้วนะคะ พี่พี่ขี้การตกใจท้องรอบแล้วน้องเออพี่เหนื่อยอะ แล้วน้องก็ทำยังไงดี พี่เทงล่ะน้องทำยังน้องจะทำยังไงดีคะ เอาปะนี่ พี่ว่าน้องขึ้นไปทูลความจริงกับองค์ราชาพระเจ้าจงโครงกับพระนางพิมพาดีวะฮะ ไม่เอานะคะ ถ้าพ่อแม่รู้พ่อแม่เอาเรื่องตายเลย น้องเออเชื่อพี่ตาว่าพ่อแม่คือ เอ่อผู้อุปการีที่ดูแลเลี้ยงดูเราไม่มีใครรักเราเท่ากับพ่อแม่ ไอ้ผู้ชายมันโลกฟันเอาปันนั้นแหละมันไม่ใช่รักเราจริง คนที่รักเราที่สุดคือพ่อแม่ พ่อแม่เราให้อภัยเราทุกเรื่องไม่ว่าเรื่องอะไรเลย ขึ้นไปให้แกด่าทักเดียวนี่ แกทำไม่ลงแล้วกับลูกตัวเองใช่เหลือตัวเองเชื่อพี่ตาหนอ พี่หนูนุ้ยเราว่ายังไง อ๋อตามเตียเจงว่าแต่ไม่รู้อีมีเรื่องอะไรอีชกเลยนี่ ต่างโดนก้มกืนต่างโดนตองมั่งไอ้แต่เวลามึงเหยียดกับบัวโอ้ปะเนียชกก็ไปลาวไอ้บ้า ไอ้ไร พระเมียกูอยู่กับบัวอยู่กับบัวกูตามจริงๆกูน้ำมันวัวตรงไหน ไม่ต้องปักตาไม่เล่นางก็ดูออกจาดไม่เออตัดอยู่เหมือนวัวพก เออมึงจำไว้นะ วันไหนที่มึงไปงานชอบนะ มึงจำไว้เลย จอยอะกูแกงวัวมึงกิน แล้วกูจะตัดที่รังไข่ แล้วกูจะคั่วกับพริก แล้วกูจะ คลุกกับส้มเน่า แล้วกูจะพัดไปในทะ แล้วกูก็คลุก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  แล้วทีนี้ทำพลือแล้ว ใส่จาน มึงทำมันพลือกับกู กูจะพัด คั่วไข่วัวให้มึงกิน ไอ้มึงได้ต้มใจตายขาไข่วัวไปเลย บ้าจ๋าดูหน่อยนี่ เอาละค่ะพี่เท่งพี่หนูนุ้ย น้องจะเชื่อคำที่พี่ แนะนำน้องนะคะแล้ว น้องจะขึ้นไปทูลเสด็จพ่อเสด็จแม่ตอนไหนดีคะไปเดี๋ยวนี้เลยน้องเออ อย่าจักจาเสียเวลา ค่ะพี่โอ้น้องรู้ตัวว่าเสียกายให้ใจแล้ว น้องรู้ตัวว่าเสียกายให้ใจแล้วบอกน้องแก้วนี่เสียใจ ให้นักหน้า ชวนพี่เลี้ยงบัดนี้ให้ตามมาแม่การดาเธอขึ้นเฝ้า เจ้าจอมวัง โอแม่การดาเธอขึ้นเฝ้าเจ้าจอมวัง โอ้ควรมีคนสุดแต่จะโปรด พอจะยกโทษหรือจะฆ่า ให้อาสัน ควรไม่ควรสุดแท้แล้วพอจะโปรด พอจะยกโทษหรือจะฆ่า ให้อาสัน เอ็นลูกเจ้าก็มากลาบังคมกันตัวพอนั้นมีความร้องตามไป เออนี่จ้าลูกเออ ใจวันนี้ตึงดูลูกหลกหลกหลก ขึ้นมาพอจังเชีย ปกติลูกไม่อ้อนขึ้นมาพอมาคว้ามาพอมาเมเลย พันพรื้ละลูกของแม่ มีอะไรนึ เห็นรีบขึ้นเห็นรีบวิ่งขึ้นมาแต่เดียวไม่ได้ยินเสียงบันได เสด็จพ่อเสด็จแม่ค่ะ ลูกมีเรื่องที่จะมาบอกกับเสด็จพ่อเสด็จแม่ค่ะ เรื่องอะไรอะลูกเจ้าปอ ที่มาบอกพ่อ พี่เทงพี่หนูหนุ่ยช่วยหนูด้วยนะคะ อย่าให้เสด็จพ่อเสด็จแม่ ต้องด่าน้องเลยนะคะ เดี๋ยวพี่ช่วยแรงน้องเออ เรานี่อยู่กันมานาน พี่ก็เป็นพี่เลี้ยงน้องมานานตั้งแต่น้องยังเด็กๆเดี๋ยวพี่ช่วยแรง น้องอลิซากับพี่หนูนุ้ยไม่ต้องช่วยพูดนะคะ แค่พี่หนูนุ้ยเอ่ยปากแล้วพ่อเสด็จพ่อเสด็จแม่ก็สงสัยแล้ว ไม่ทันได้เรียกอะไรที่พี่บอกว่าพี่ไปเยี่ยววิทย์เดี๋ยวพี่มานะ ไอ้ร้อยน่าสิเวลาปันนี้น่ากลัวอยู่มึงไปเยี่ยวอ๋อแล้วกูเจ็บเยี่ยวจำพื้อ เออไปตะไปไปไปเยี่ยวตะไปมึงไป ไปเยี่ยวก็พิษกูจะมาได้ก็พิษกันนะกูอีช่วยก็พิษกูไม่ทันเล่นแล้วกูก็พิษไอ้ยาหัวดอ ไอ้เรื่องก็น่าเดินไปทาลังยังมาด่าเพื่อนอยู่เลย พี่เท่ต้องช่วยน้องนะคะ ได้ได้ได้พี่ช่วย เสด็จพ่อเสด็จแม่คะ พันพรื้ละลูกของแม่ พันพรื้ละลูกจ้าพ่อ ลูกมีเรื่องที่จะมาสารภาพบาปกับเสด็จพ่อเสด็จแม่ค่ะ เรื่องอะไรสารภาพบาป ลูกเจ้าพ่อไม่เคยทำความชั่วลูกเจ้าพ่อทำแต่ความดี สารภาพบาปอะไรล่ะ ใช่แล้วลูก ลูกสาวแม่ก็ทำแต่เรื่องสิ่งแต่ดีๆนะลูกสาวแม่ไม่เคยไปไหนไม่เคยเที่ยวเที่ยวเตะเที่ยวกลางคืน ลูกสาวแม่ทำอะไรผิด เรื่องนี้ผิดมากผิดมหันต์เลยค่ะ ก่อนที่พ่อเสด็จพ่อเสด็จแม่จะว่าลูก ได้โปรดนะคะก่อนที่ลูกจะเล่าอะไรให้ฟัง เสด็จพ่อเสด็จแม่อย่าโทษพี่เท่งกับพี่หนูหนุ่ยนะคะ เรื่องไรลาวนี่ถ้าแดงว่าไอ้เท่งกับหนูหนุ่ยไปเกี่ยวข้อง พี่เท่งพี่หนูหนุ่ยไม่เคยเกี่ยวข้องอะไรเลยค่ะ พี่เท่งพี่หนุ่ยไม่ได้ผิด คนผิดคือน้อง ไอ้ยานงนงอลิจ้า เธอนี่ยังจิตใจงดงามจิตใจกว้างใหญ่ ไอ้ชายไอ้เปรตนั้นค่อยที่ว่าเที่ยวมาทำลาย ชื่อเสียงของขวายิ่งให้แปลกเปือน ยายกูเจอนะกู เนียงใช่ตีลาวกูตะเลย เออ พระเจ้าจงกลงกับ ว่าพรื้มึงไงติง คือก้อนต้นอีด ว่าไรกว่ายิ่งมาอาอาลิซาผมก็ยัง มึงก็ได้ละ ก็ให้พระองค์ทรงเข้าใจในสิ่งที่น้องกำลังจะเล่าให้ฟังมันคือความจริงทั้งเม็ด มันไม่ได้เป็นเรื่องที่ขี้เท็จมันเป็นเรื่องจริง ต้นเป็นผัวคน ต้นต้องเข้าใจลูก แล้วก็ต้นต้องใจเย็นๆอย่าใช้อารมณ์ผมก็ตอนนี้ เออเออลามาคนแต่ลามาคน เรื่องอะไร โปรดรู้ว่าทำอะไรกันผิดมามึงพาลูกสาวกูไปทำอะไรผิดมาแล้ว พี่เท่งไม่ได้ผิดนะคะ ก็เล่าก็เล่าให้แม่ฟังที่ลูก แม่ตรงใจนี่เล่าให้แม่ฟังที่ เรื่องอะไรนี่ที่ว่ามันผิดเอานักหน้านี่ทำให้ลูกรีบขึ้นมาเฝ้าพ่อกับแม่ ลูกจะเล่าให้ฟังแล้วนะคะ แต่พ่อกับแม่ต้องสัญญานะที่ลูกกับพี่เท่งพูดเมื่อกี้ แม่สัญญาจ้ะ เออกูสัญญากันเนาะ คืออย่างนี้ค่ะ พ่วงจำดวงแก้วที่มาติดยอดปราสาทได้ไหมคะ เออจำได้จำได้ดวงแก้ววันมันดีแล้วมาติดยอดปราสาทตึง เศรษฐกิจดีขึ้น เจ้าต่างชาติมาเล่มามุ่งกันเต็มไม่โอ้หญิงรังไม่โอ้ไอ้ชาติ ย่อยย่อยตั้งเพอะไรลาวชัวอะไรลาว อะไรลาวผมอะไรลาวฮะอะไรอะไรย่อยลาว ไม่ไม่ถึงกาเปล่ามึงเออควรังเวลามันมาเมืองเตยมันแบกเปล่าเปียใหญ่ตัว ไม่ใช่เปล่านี่เออนมนี่ ให้เตะต่อว่าวันนั้นไปได้ดวงแก้วกับผมไปยืนเล่นมรังอยู่ อย่าเล่นดังไทยเปรตแม่แม่มันตีกูแล้ว เนี่ยเราโตที่ลูกเปลี่ยนเรื่องนะเปลี่ยนเรื่องนะปกติเราเปลี่ยนเรื่อง ให้แม่มึงเออมึงกวางที่ลูกแล้วก้นในเรื่องนี้เราคอยไปเคลียร์กันในห้อง เออยายกูรู้นะ พันเพื่อลูกดวงแก้ววัน ดวงแก้วดวงนั้นต่างทำให้ทุกคนมีความสุข ต่างทำให้ประชาชนที่มาพบเห็นมีความสุข เพราะดวงแก้วนั้นมีความสวยงามมองไปก็ดูสบายตา แต่ในคืนที่ดวงแก้วนั้นได้มาติดที่ห้องปราสาทได้มีเงาดำๆในร่างชายของคนหนึ่ง ได้แอบเข้ามาที่ห้องของลูก แล้วก็ทำการข่มขืนลูก ลูกร้องขอความช่วยเหลือข้างนอกแล้วเหมือนมีเวทมนต์มาดลจิตดลใจ ทำให้เสียงของลูกนั้นไม่ออกไม่มีใครได้ยินข้างนอกแม้แต่พี่เท่งพี่หนุ่ยก็ไม่ได้ยิน ผู้ชายคนนั้น เข้ามา กระทำกับหนูแบบนั้นทุกคืนทุกคืน จนตอนนี้ ลูกท้องได้สี่เดือนแล้วเพเพคะ ลูกท้องสี่เดือนเหรอ ตายแล้วตายพุทโธจ้าพุทโธแม่เอ้ยหายพุทโธพุทโธพุทโธธัมโมสังโฆโอ้ยตายแล้ว ลูกฉัน ไปท้องกับใคร ลูกไปท้องกับใครมา เสด็จพ่อคะเสด็จแม่คะ ลูกไม่รู้ว่าลูกท้องกับใคร ลูกมองไม่เห็น ลูกบอกไม่ได้ว่าเขาคือใครค่ะ ไอ้เจง กับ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  ในมึงลาบอกกูมาที่ว่าที่ลูกเจ้ากูลาเป็นความจริง เป็นความจริงทั้งหมดครับ ผมเป็นพยานได้เพราะว่า ทุกคืนนี้ ผมจะรักษาการที่หน้าประตู แต่ทุกคืนผมไม่ได้ยินเสียงอะไรมีแต่ความเงียบ น้องอาลิซาไม่โกหกครับ เพราะน้องอาลิซาเป็นคนที่มีนิสัยไม่ชอบโกหกใคร อาลิซา ค่ะเสด็จพ่อโผจะไม่ว่าเจ้าใดๆทั้งสิ้น แต่โผจะบอกเจ้าแค่เพียงว่า เจ้าจงออกไปจากบ้านเมืองของเรา เจ้าไม่ใช่ลูกของเรา ลูกกูไม่เคยทำเรื่องแบบนี้บัดซี่บัดตะเลิง เสด็จพ่อคะฟังลูกก่อนไม่ฟัง แต่เสด็จพ่อคะกูไม่ฟัง กูให้มึงอยู่องอยู่กับบ้าน ไม่ได้ให้มึงพาชายเข้าบ้าน ใช้มึงทำตัวแบบนี้เลี้ยวเล็กเลี้ยวไล่ เสด็จพ่อคะ แต่ เราสัญญากันแล้วว่าเสด็จพ่อจะไม่ด่ากูนี่กูไม่ด่าไง กูไล่เลย เป็นถึงฝ่ายยิ่งทำตัวแบบนี้ มันไม่สมกับเกียรติยศที่ พ่อได้แต่งตั้งให้เจ้า พ่อมันใจเย็นๆก่อนใจเย็นๆก่อน ลูกมันบอกว่ามันไม่รู้นี่เย็นได้ได้เย็นได้ได้เพื่อฮะ ทูเล่ตะ เราอยู่บ้านเมืองนี้มีแต่ความทุกข์ความเจริญไม่เคยมีเรื่องที่อัปรีพันนี้ไม่เคยมีเรื่องที่ทำให้ เสื่อมเสียชื่อเสียงเกียรติยศของวงเรา นี่ถ้าใครรู้ว่าลูกเศร้าเจ้าเมืองทองไม่มีโพไม่รู้ว่าทองกับมาในโตกับลม อบายแต่อง เพราะฉะนั้นเจ้าต้องออกไปได้เร็ว แต่เสด็จพ่อคะไม่มีแต่ ออกไปเดี๋ยวนี้ เสด็จพ่อ ทำไมเสด็จพ่อเป็นคนใจร้ายจังเลย เสด็จพ่อให้โอกาสลูกนะคะลูกขอร้องเสด็จพ่อ เสด็จพ่อพ่อมัน ให้โอกาสลูกสักนิดนะ ยังไงมันก็ลูกเรานะ ต้นนี้ตัด เหยื่อตัดใยกับลูกเราไม่ได้มันคือไส้เลือดของเราทั้งคู่ แล้วให้กูทำพรื้เหรอปะนัง ให้เราทำพรื้ เรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่เสื่อมเสียชื่อเสียงเกียรติยศของวงตระกูลวงชันกษัตริย์หมด ถ้าใครรู้ประชาชนดู เขาอาจจะไม่มีความเชื่อถือกับเราก็ได้ แต่ต้องให้โอกาสลูกนะ ยังไงเขาก็ลูกเรา ไส้เลือดเราเราทำกันมาสองคน ต้นทำพันนี้เท่ากับว่าต้นต้นทรยศตัวเองต้นทรยศฉันกัน มันก็ลูกฉันฉันเกิดมาเอง ฉันไม่ยอมนะ ถ้าตอนนี้ไหลลูกฉันฉันไม่อยู่ฉันไปหาผัวไหม ไอ้ร้อยลาวะนี่ ไม่รู้แหละ ถ้าตอนไหลลูกนะ ฉันไม่ยอม ฉันเอาเรื่องฉันหาผัวไหม พรำเตะหาผัวไหมพี่นี่เดี๋ยวอยากได้ผัวเลย ใช่จี เรามันไม่ใช่ของดีแล้วเรามันของเหี้ยของของหนาวหนาวของเธอ ตัวเองเราเป็นของเล่น ไอ้เรื่องเราปะนู เกยเรายังอีงอนเรือกันอยู่เรา อย่ายุ่งไงจริง เรื่องพวกพวกเมียเมีย ใจเย็นๆตาเจอ ไม่รู้แต่เธอต้องให้โอกาสลูก ถ้าเธอไล่ลูกออกจากบ้านจากเมืองฉันไปกันฉันไปหาผัวไหม ไอ้ยะ เอาปะนี้ ถ้าเจ้าไปตามหาตัวที่ทำให้เจ้าทองได้เจ้าสามารถไปตามหาผัวของเด็กได้ ผัวจะแต่งงานแต่งงานให้เจ้าแล้วไปเรียกร่มรถขึ้นเป็นกษัตริย์แทนผัว แต่ถ้าตามใดที่เจ้าอย่างห้าผัวเด็กไม่เจอ เล่งเล่งเราปากกาดเลียว ว่าเลียวเล่งมากัน ตามได้ติดเจ้าอย่างห้าพอเด็กไม่เจอไม่ต้องกลับมา เข้าใจไหม เสด็จพ่อค่ะอย่าไล่ลูกไปเลยนะไป ถ้าเจ้ายังไม่ไป เราจะไล่เมเจ้าไปกัน เสด็จพ่อ ลูกไปก็ได้ แต่เสด็จพ่อจำไว้นะคะ ว่าลูกกับลูกรักเสด็จพ่อเสด็จแม่มากถ้าวันใดที่ลูก หายไปนานเป็นปีหลายปีแล้วลูกไม่กลับมาจำไว้ว่าวันนั้นลูกตายผูกคอตายที่ใต้ต้นโพแล้วนะคะเสด็จพ่อ แม่มัน พันพลือ ไม่รู้อะ เรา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  เรา เรา อันมาตานี่ก่อนตา ลูกยังอยู่ไหมอันมาก่อนตา ไม่ลูกอะ ไม่ลูก เอาเติ้นเติ้นหลายลูกออกจากบ้านแล้วเว้ย แล้วกูไม่ใจได้เราไม่ใจได้ตัดลายที่นี่เตอลูกมันไปเร็วไม่หลายพลือลูกไปไหน ลูกไปไหน ลูกไอ้ย่าไอ้เจ๊มึงช่วยกูเลขที่ตาโอ้ไม่พูดเรื่องพันนี้กระเลย ตัวลายลูกเจ้าตัวเองแต่เดียวผมยืนเป็นพยานได้ยืนยันโนนยันก็ได้เอาตีนยันหน้าตึงก็ได้โอ้เล่นดีๆเล่นดีๆ ไอ้จ้า นี่ลูก ลูกลูกไปแล้วไปแล้ว ได้ตอนเลขวันนี้ใช่ไหมถ้าลูกไม่กลับมาบ้านเมืองนะฉันไม่กลับมาฉันจะไปห้าพวกไหม ฉันจะไปห้าพวกไหมฉันไปแล้ว เรากูมีห้าพวกไหมแล้วเราแต่ได้ก็พิษเกิดมาเป็นพวกพิษ ได้ไม่ช่วยกูไอ้เจ๋ง โอ้ช่วยพลือ อันตั้งขาหม้อนวดตัวยังติดผมอยู่เลยอัน ไอเดียวถ้าชักเดียวแต่เดี๋ยวกูมาไอ้นี่เลยกูตะโรกับเมียว่างนี่มึงเอ้ยเจ๋ง เมียเมียก็ให้ตังค์ หนุ่ยไปไหนเลย ไปเยี่ยว เดี๋ยวหนุ่ยมาที่ไป เรามีเรื่องรับสั่ง